จะโดดจากดอยหรือจะคอยเจอหมี เพื่อนๆนะครับ ใครที่ผ่านนะครับ วิกฤตนะครับ การติดดอยอย่างหนักนะครับ เมื่อรอบที่แล้วนะครับ อย่าพลาดนะครับ สาเหตุที่ทำให้เพื่อนติดดอยคืออะไรนะครับ และวิธีหลีกเลี่ยงการติดดอยมีอะไรบ้าง คลิปนี้ฟังให้จบครับ ห้ามพลาดครับ วลีติดดอยในตลาดคริปโตนะครับ หมายถึงนะครับสถานการณ์นะครับที่นักลงทุนซื้อสินทรัพย์ดิจิทัล เช่นเหรียญคริปโต ในราคาที่สูงมาก และหลังจากนั้นราคาของเหรียญนั้นก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้นักลงทุนเหล่านั้นติดอยู่ในสภาวะขาดทุน เพราะขายออกไม่ได้ หรือไม่อยากขาย เพราะราคาต่ำกว่าราคาที่ซื้อมามาก ความหมายของคำว่าติดดอย คำว่าดอยหมายถึงยอดเขาที่สูงขึ้นไป ซึ่งเปรียบเสมือนราคาที่พุ่งขึ้นไปสูงมากในช่วงหนึ่ง การติดดอยหมายถึงการที่นักลงทุนซื้อตอนราคาขึ้นไปสูงสุด หรือที่เรียกว่าบนยอดดอย และเมื่อราคาตกลงมา นักลงทุนก็ไม่สามารถขายเพื่อทำกำไรได้ เนื่องจากราคาต่ำกว่าจุดที่ซื้อไว้ ทำให้ต้องรอจนกว่าราคาจะกลับมาขึ้นใหม่ ซึ่งอาจใช้เวลานานหรืออาจจะไม่กลับมาเลย สาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆนะครับติดดอยนะครับ หนึ่ง การเข้าซื้อในช่วงเวลาที่พุ่งสูงสุด นักลงทุนบางคนนะครับ อาจซื้อเหรียญในช่วงเวลาที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ หรือจากการตามกระแสหรือว่าข่าวดี โดยไม่พิจารณาถึงปัจจัยพื้นฐาน ทำให้เมื่อราคาย่อลงมาก็ต้องเผชิญกับการขาดทุน สอง โฟโม นะครับ หรือว่า fear of missing out ความกลัวว่าจะพลาดโอกาสทำกำไร ทำให้นักลงทุนรีบเข้าซื้อในช่วงที่ราคาขึ้นสูง โดยไม่ได้วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ส่งผลให้ติดดอยเมื่อตลาดกลับตัว สาม การไม่ตั้งจุด stop loss นักลงทุนที่ไม่มีการตั้งคำสั่งหยุดขาดทุนอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า stop loss ทำให้เมื่อราคาลดลงก็ยังไม่ขายออกเพื่อลดความเสี่ยง ส่งผลให้ต้องติดดอยในระยะยาว ผลกระทบของการติดดอยนะครับเพื่อนๆ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ การขาดทุนในระยะยาวนะครับ การติดดอยอาจทำให้นักลงทุนต้องรอเป็นเวลานานกว่าที่ราคาจะกลับมาที่จุดเดิม หรือสูงขึ้นกว่าเดิมเพื่อทำกำไร การขาดความเชื่อมั่นนะครับ การขาดทุนอย่างต่อเนื่องอาจทำให้นักลงทุนเสียความมั่นใจในการลงทุน หรือเกิดความเครียดจากการถือครองสินทรัพย์ที่ราคาลดลงมาก และสุดท้ายนะครับ การจำกัดโอกาสในการลงทุนอื่นๆนะครับ การที่นักลงทุนนะครับติดดอยนะครับทำให้ไม่สามารถนะครับถอนเงินไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆได้ ซึ่งนะครับอาจให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า เรามาดูนะครับวิธีหลีกเลี่ยงการติดดอยนะครับมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง วิเคราะห์ตลาดและตั้งจุดเข้าซื้อที่เหมาะสม ควรมีการศึกษาและการวิเคราะห์ทางเทคนิค และปัจจัยพื้นฐานก่อนการลงทุน เพื่อหาโอกาสซื้อในราคาที่เหมาะสม สอง ตั้ง stop loss เพื่อป้องกันการขาดทุน การตั้งจุดหยุดขาดทุนอาจจะช่วยลดความเสี่ยงหากราคาของเหรียญลดลง สาม หลีกเลี่ยงการลงทุนตามกระแสหรือข่าวลือ การตัดสินใจลงทุนจากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบ ไม่ใช่เพียงแค่ตามกระแส สี่ การกระจายการลงทุนหรือ diversification การลงทุนในเหรียญหรือสินทรัพย์หลายตัวจะช่วยลดความเสี่ยง หากสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งมีการปรับตัวลงมาก สรุปนะครับเพื่อนๆ ติดดอยนะครับในตลาดคริปโต คือการซื้อนะครับตอนราคาที่สูงมาก และราคาตกลงมาทำให้นักลงทุนนะครับ ติดอยู่ในสภาวะขาดทุนนะครับ การหลีกเลี่ยงการติดดอยนะครับ ต้องอาศัยการวิเคราะห์ตลาดอย่างรอบคอบ การตั้งจุดหยุดขาดทุน และการมีวินัยในการลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ และคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆมีคำถามหรือว่านะครับอยากให้โค้ชนะครับสอนเรื่องอะไรก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับแนะนำติชมกันมาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ